ขาดทุนหรือขาดจิตวิทยาการเทรด สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง MIND TRAP on Mindset หลายๆคนคงเคยหัวร้อนท้อแท้เบื่อเหนื่อยกับการเทรด บางคนก็อาจจะเลิกไปเทรดไปเลยก็ได้ เพราะเราอาจจะมีความคาดหวังให้กราฟเป็นแบบนู้น ใช้เครื่องมือ ใช้อินดี้ บางทีเล่นตามกระบวนการ แต่แพ้ซะงั้นทำให้เกิดความผิดหวัง วันนี้เราเลยจะมาพูดถึงจิตวิทยาการเทรดกันนะครับ ว่าจะทำยังไง ให้เราเนี่ยเป็นมืออาชีพที่จะหลุดพ้นจากข้อจำกัดทางอารมณ์และอยู่รอดในตลาดอย่างแท้จริง โอเค เรามาเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส ไอ เอส เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ Sto ก็แล้วแต่เรานะครับ อย่าไปยึดติดกับมันมากครับ ว่าจะต้องขึ้นแน่ๆ ตามเทคนิคเป๊ะๆ สุดท้ายแล้วถ้าเราใช้อย่างไม่เข้าใจ ไม่ตระหนักถึงสภาวะทางอารมณ์ มันก็จะส่งผลครับ ส่งผลร้ายมากกว่าส่งผลดี ทำไมถึงพูดว่าเทคนิคอย่าไปยึดติด เอาจริงๆไม่ว่าคุณจะไปดูเทคนิคไหนมา อาจจะเอามาจากโค้ชตาม YouTube อะไรก็แล้วแต่ครับ ถึงแม้เขาจะบอกว่าโอกาสชนะเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คุณอาจจะเอาไปลองเห็นระบบปุ๊บเข้าเลย แล้วคุณก็คิดว่า มันได้แน่ๆ วันนั้นคุณจะอาจจะโดนลากล้างพอร์ตก็ได้ครับ พอโดนลากจนพอร์ตแตก คุณก็อาจจะผิดหวัง วิตกกังวลจนทำให้ไม่กล้าเทรดเลยก็ได้ ถึงเขาจะบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่คุณคิดว่าเฮ้ยเปอร์เซ็นต์มันเยอะมาก แต่ลองมองอีกมุมดูนะครับ ถ้าคุณไปเอามาเลยแหละ แล้วคุณไม่เข้าใจเทคนิคจริงๆเนี่ย คุณก็อาจจะแพ้ก็ได้ครับ และความมั่นใจที่คุณคิดว่าจะชนะเนี่ย มันจะส่งผลเสียต่ออารมณ์คุณครับ ทำให้อารมณ์คุณไม่คงที่ ก็เลยอาจจะทำให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย เป็นวันที่ทำให้คุณพอร์ตแตกก็ได้ครับ อย่าง Bitcoin นะครับ ถ้ามีข่าวเนี่ย มีคนบอกลองซื้อ Bitcoin สิ เห็นไหมในการเติบโตของมันเนี่ย จาก สิบ ปีที่แล้ว จาก สามสิบ บาทต่อเหรียญเนี่ย ตอนนี้เป็นแสนเป็นล้าน จนคนก็เริ่มเข้ามา เห็นไหมครับ แค่เราเห็นว่ามันทำเงินได้เยอะ คุณก็พากันเข้าซื้อ พอคุณเข้าราคาก็เด้งขึ้น อารมณ์คุณเป็นไงครับ ดีใจแน่นอน เป็นใครก็ดีใจ แต่บางคนไม่พอใจครับ เกิดความโลภใส่เพิ่ม แล้วก็ถือไว้ จนวันหนึ่งเนี่ย อยู่ดีๆมันร่วง คุณก็โอ้ย เดี๋ยวมันก็ขึ้น จนมันลากลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ขาย จนมันตู้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เริ่มหวั่นใจแล้ว พอคุณคิดว่ามันจะขึ้น จนกลายเป็นขาดทุน แน่นอนมีผลเสียต่อจิตใจคุณแน่นอนครับ ไม่ว่าจะได้หรือเสีย คุณมีสภาวะทางอารมณ์ บางครั้งคุณอาจจะเสีย จนทำให้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจแปลกๆ แล้วมันก็จะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือการรับมือกับความเสี่ยงให้ได้ และเตรียมแผนรับมือไว้เสมอ เพราะไม่มีใครหรอกครับที่สามารถทำนายอนาคตได้ ถ้าทำได้ทุกคนก็คงรวยไปหมดแล้ว คุณอาจจะเตรียมแผนมาเลยก่อนเข้าเทรดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ คุณจะทำยังไง เช่น ระบบมาให้เทรดขึ้น แต่วันนั้นมันยังลงต่อ คุณก็คิดไว้เลยครับว่าจะช้อนมาอีกสักหนึ่งไม้ แล้วคุณก็ตั้ง พี ที ไว้ที่คุณพอใจที่เท่าไหร่นะครับ หรือมันยังลงมาอีกให้ตั้ง เอส แอล ที่คุณรับมือกับมันได้ และเข้าเทรดในวันใหม่ ถ้าคุณคิดก่อนเข้าเทรดเสมอ มันจะช่วยให้อารมณ์ของคุณนะครับ คงที่มากขึ้น และก็ทำให้การตัดสินใจของคุณเนี่ยดีมากขึ้นครับ สุดท้ายไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน คุณก็มีโอกาสขาดทุนได้เสมอครับ มันคือความน่าจะเป็น ในตลาดไม่มีใครหรอกครับที่สามารถชนะได้เสมอ และเจอกันในตอนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ